เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบสอง เศษเจ็ดสิบสามส่วน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออกจากจวนมาไขคดีเล่มสี่ ห้า หก เจ็ดแรงเอสเฉินอิงต้องเดินทางกลับเมืองหลวงอีกครั้งหนึ่งแต่ในครั้งนี้สิ่งที่รออยู่กับเป็นการกลับมาของบิดาที่หายสาบสูญไปแปดปีแถมเบื้องหลังยังมีอดีตที่ซับซ้อน มีคนมาอ้างตัวเป็นภรรยาก่อนจะโดนสังหารพร้อมพี่ชายแถมพอเปิดเผยความจริงอีกฝ่ายยังเกี่ยวข้องกับคดีลอบปลงพระชนม์ฮ่องเต้แถมคนร้ายที่สังหารยังเป็นสาวใช้คนสนิทของมารดาอีกต่างหากตลอดจนกัวหวาน สหายของเฉินอิงที่กลับเมืองหลวงนอกจากจะเผยฐานะเป็นบุตรสาวคนแรกของราชบุตรเขยแล้วยังได้ก้าวเข้าสู่ตำหนักบูรพาแถมยังวางแผนทำร้ายกัวหยวนน้องสาวต่างมารดาที่เกิดจากองค์หญิงใหญ่ผู้โหดร้ายอีกต่างหาก เนื้อเรื่องมีการผูกปมที่สลับซับซ้อนพอคำทางไปถึงปมหนึ่งก็พบอีกปมที่รออยู่เรียงร้อยกันเป็นเงื่อนที่มีความต่อเนื่องอย่างคาดไม่ถึงอุบายแต่ละอย่างที่ถูกวางไว้ชวนให้คาดเดาและชวนติดตามยิ่ง ถึงบทสรุปที่เฉลยออกมาทีละนิดแถมในนี้ยังมีความลับมากมายที่กระตุ้นให้อยากรู้ถึงเหล่ากลุ่มที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังอีกสองกลุ่มที่ยังไม่ทราบว่ามีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรจะเป็นศัตรูหรือร่วมมือกัน ตลอดจนบิดาของนางเอกก็เป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นที่ไม่แน่อาจจะส่งผลร้ายต่อบ้านเมืองซึ่งอาจเป็นศัตรูกับนางเอกในภายหน้าก็ได้ส่วนความรักระหว่างพระเอกนางเอกอาจจะไม่หวานซึ้งไม่มีคำพูดที่หวานมากมายอะไรนัก พระเอกมาสไตล์อาศัยความใกล้ชิดค่อยๆเข้าใกล้นางเอกอาศัยการขโมยผ้าเช็ดหน้าเก็บข้าวของที่นางเอกใช้กับบ้านเรียกร้องความประทับใจเล็กๆน้อยๆจนนางเอกยอมเปิดใจรับถึงความรักที่เขามีต่อเธออย่างช้าๆโดยไม่รู้ตัวที่อยากชมอีกอย่างคือฮ่องเต้ของเรื่องนี้ จัดว่าเป็นฮ่องเต้ที่ดีมากอีกเรื่องหนึ่ง สนับสนุนและส่งเสริมสิ่งที่ถูกต้องและเป็นธรรมมากกว่าจะสนใจถึงการคานอำนาจหรือเกมการเมือง ประกอบกับสำนวนภาษาที่แปลมาอย่างดีจึงทำให้อ่านสนุกชวนติดตามทั้งเรื่องราวและความสัมพันธ์ของตัวละคร ประกอบกับคดีที่นางเอกเกี่ยวข้องมีความเกี่ยวโยงอย่างกว้างขวาง จึงยิ่งทำให้ไม่อาจละสายตาได้ครับมีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไปเฉินอิงนางเอกคุณหนูสามบ้านรองที่ติดตามหลี่ซื่อแม่กับหลี่เหิงลุงมาที่จีหนานได้พบเผยสู้พระเอก ที่มาขอให้เธอช่วยไขรหัสตัวเลขสี่กลุ่มที่ได้จากเรือนพักตากอากาศของคังอ๋องที่ก่อกบฏซึ่งเฉินอิงก็บอกว่าตัวเลขตัวแรกน่าจะแทนหน้าตัวที่สองน่าจะแทนตัวอักษร ให้เขาลองหาหนังสือต่างๆที่ผู้คนนิยมอ่านมาเปรียบเทียบดูน่าจะได้คำตอบซึ่งเผยสู้ก็ได้ขอบคุณเธอเฉินอิงจึงได้ขอให้เผยสู้ช่วยออกหน้าในการก่อตั้งสำนักศึกษาสตรีขึ้นเพื่อช่วยเหลือสตรีและเด็กที่ยากไร้ ซึ่งเผยสู้ก็รับปากเพราะในอดีตพี่สาวเขาก็ตายเพราะชื่อเสียงเช่นกัน นอกจากนี้ยังได้องค์รัชทายาทช่วยออกหน้าให้อีกด้วยการซื้อที่ดินการจัดการจึงไม่มีปัญหา ทั้งได้สกุลฮานของกัวหวานเพื่อนและผู้ร่วมลงทุนของนางเอกเป็นคนก่อสร้างเฉินอิงยังสังเกตเห็นถึงกัวหวานมีสัมพันธ์กับองค์รัชทายาทและเมื่อทราบว่ากัวหวานจะเข้าเมืองหลวงจึงทำให้ทราบว่า กัวหวานเป็นบุตรสาวคนโตของราชบุตรเขยก่อนจะแต่งงานกับองค์หญิงใหญ่และเป็นพี่สาวต่างมารดาของกัวหยวนเมื่อเฉินอิงเห็นถึงม้าไม้ตัวเล็กๆที่กัวหวานทำตกเหมือนกับที่พบในศพที่สอง ของหญิงสาวใต้บึงของจวนซิงจี้ป๋อจึงทราบว่าคนแกะสลักคือราชบุตรเขยมอบให้กัวหวานกับกัวหยวนที่เป็นบุตรสาวเฉินอิงจึงเดาศพหญิงสาวศพที่สองน่าจะเป็นเยียนหลิวสาวใช้ของมารดากัวหวานที่หายตัวไป ต่อมาค่ายผู้อพยพที่องค์รัชทายาทดูแลเกิดไฟไหม้เผยสู้ที่รับผิดชอบสืบความจริงจึงขอให้เฉินอิงมาช่วยเหลือก่อนจะทราบว่าเป็นการวางเพลิงทั้งยังมีพยานเห็นถึงชายสองหญิงหนึ่งหลบหนีไปก่อนไฟไหม้ ก่อนที่เฉินอิงจะได้ข่าวว่าหลี่ซื่อต้องกลับเมืองหลวงเพราะงานแต่งงานของหลานชายคนโตของตระกูลเธอจึงเดินทางกลับเมืองหลวงด้วยอีกคนโดยให้เฉินเซียงคุณหนูรองบ้านสามกับเฉินฮานคุณหนูสี่บ้านสาม ดูแลโรงเรียนสตรีของเธอแทนเมื่อถึงเมืองหลวงอยู่อยู่เฉินเศร้าพ่อที่หายตัวไปแปดปีได้กลับมาเขาบอกว่าช่วงเวลาที่หายไปความจำเสื่อมพอจำได้จึงกลับมาทำให้คนทั้งจวนดีใจ แต่อยู่อยู่ในงานแต่งกับปรากฏพี่น้องสกุลโจมาอ้างว่าน้องสาวเป็นภรรยาของเฉินเศร้าทั้งยังมีลูกด้วยต่อมาไม่นานหลี่ซื่อได้เห็นจดหมายที่พี่น้องตระกูลโจนัดเฉินเศร้าไปพบหลี่ซื่อคิดไปแทนแต่จื่อฉี่สาวใช้ กับอาสาไปแทนก่อนที่พี่น้องสกุลโจจะโดนฆ่าตาย เด็กที่เป็นลูกได้หายตัวไปและพบจื่อฉี่ที่บาดเจ็บสลบอยู่ในที่เกิดเหตุกลายเป็นฆาตกร ซ้ำร้ายพี่ชายตระกูลโจที่ตาย ตัวจริงกับเป็นน้องชายสนมที่เคยคิดปลงพระชนม์ฮ่องเต้ปลอมตัวมา ทำให้เฉินเซ่าโดนสั่งคุมตัวเฉินซิน ลุง ที่เป็นซื่อจื่อจวนเฉินกัวกงจึงเสนอให้แยกบ้าน เพื่อลดความเดือดร้อน แต่เฉินอิงกับเสนอหลี่ซื่อให้ไปบอกทุกคนถึงการแยกตระกูลแทน จึงทำให้บ้านรองของเฉินอิงต้องแยกออกไปอยู่ที่อื่นตามความต้องการของเธอ ก่อนเฉินอิงจะให้เผยสู้พาเข้าเฝ้าฮ่องเต้ เพื่อขอเป็นทนายแก้ต่างให้จื่อฉี่ โดยเอาป้ายทองพระราชทานเป็นเดิมพัน ซึ่งฮ่องเต้ก็อนุญาตทรงให้ตุลาการสามศาลเป็นผู้ตัดสินและพระองค์จะมาดูการตัดสินด้วย ในการว่าความ เฉินอิงเสนอให้ใช้การจำลองเหตุการณ์ฆาตกรรม จากบาดแผลช่วยให้จื่อฉี่พ้นผิด เพราะคนที่จะฆ่าพี่ชายสกุลโจจะต้องกระโดดรัดคออีกฝ่ายขนาดยืนก่อนแทงมีดเข้าที่หลัง ส่วนคนที่ฆ่าน้องสาวน่าจะตัวเล็ก สูงแค่เอวอีกฝ่ายและต้องมีเลือดที่เส้นผมและใบหน้า ซึ่งจื่อฉี่ไม่มีเมื่อประมวลถึงเด็กที่หายตัวไปและสองพี่น้องไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้จึงเดาว่าเด็กน่าจะเป็นคนแคระและเป็นนักฆ่าปลอมตัวมา จึงทำให้จื่อฉี่พ้นผิดก่อนเฉินเซ่าจะได้รับการปล่อยตัว เพราะในช่วงแปดปีที่หายไปเขาคือมหาบุรุษชิงเหอที่มีส่วนในการช่วยสร้างฝายกั้นน้ำช่วยประชาชนมากมาย จึงได้รับการปล่อยตัวและแต่งตั้งเป็นขุนนางขั้นสาม ในขณะที่จวนเฉินกัวกงถูกลดบรรดาศักดิ์เป็นโหวแทน จื่อฉี่ได้เล่าถึงสิ่งที่ได้ยินก่อนสลบให้เฉินอิงฟังทำให้เฉินอิงทราบถึงสองพี่น้องสกุลโจคือสองคนที่หลบหนีจากค่ายผู้ลี้ภัยที่ไฟไหม้ จึงนำมาบอกเผยสู้และเดาว่าน่าจะเกี่ยวกับคังอ๋อง แต่ในระหว่างพูดคุยเฉินอิงสังเกตเห็นเผยสู้ถึงกับถือถ้วยน้ำชาส่งมาให้กับเธอ ทั้งยังรินชาให้ผิดกับนิสัยที่รักความสะอาดของเขา ด้านเฉินเซ่าที่กลับมากับได้รับการติดต่อจากกลุ่มคนลึกลับกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าสมาคมเฟิงกู่ที่คิดล้มล้างระบบปกครองและเชื้อพระวงศ์และสงสัยยังความทรงจำของเขาที่หายไปช่วงแปดปีเช่นกัน ด้านสกุลฮานได้บริจาคเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยทำให้ฮ่องเต้แต่งตั้งกัวหวานกลายเป็นอนุขององค์รัชทายาททำให้เฉินจิ่นพี่สาวใหญ่บ้านใหญ่วางแผนจะเข้าหาองค์รัชทายาทในงานเลี้ยง แต่กลับเป็นแผนร้ายของกัวหยวนที่ต้องการให้เฉินจิ่นเสียชื่อเสียงแต่กัวหวานกลับให้สาวใช้ไปช่วยไว้ทันเฉินจิ่นที่ทราบว่ากัวหยวนวางแผนร้ายตนจึงไปต่อว่าอีกฝ่ายแต่พอเสียเปรียบกับได้ไฉเจเวียน สาวใช้เฉินจิ่นเข้าช่วยเหลือโดยไปบอกบางอย่างให้กัวหยวนต้องล่าถอยไปแต่อยู่ๆกัวหยวนกับเลือดออกเพราะได้รับพิษสุดท้ายไม่สามารถมีบุตรได้ก่อนที่ไฉเจเวียนจะแขวนคอตายที่หน้าจวนองค์หญิงพร้อมจดหมายสารภาพว่าเป็นคนลงมือ เพราะพ่อบ้านองค์หญิงใหญ่ใช้อำนาจทำให้ครอบครัวเธอแตกแยกจนโดนขายมาเป็นบ่าวทำให้ฮ่องเต้ประทานสมรสพระราชทานให้เฉินจิ่นกับบุตรจวนจงหยงป๋อที่จีหนานเป็นการลงโทษในฐานะนายที่ดูแลบ่าวไม่ดีส่วนบิดา เฉินซินได้เลื่อนเป็นขุนนางขั้นสี่เป็นการปลอบใจด้านเฉินอิงเดาได้ว่าทุกอย่างเป็นแผนของกัวหวานแต่กลับไม่มีหลักฐานทั้งสองจึงยังคงรักษาความเป็นเพื่อนกันไว้ต่อไปแม้ภายหน้าอาจจะเป็นศัตรูกันก็ตาม ส่วนกัวหวานก็ฉวยโอกาสนี้กำจัดหมิงซินสาวใช้ที่คิดไม่ซื่อไปด้วยเพื่อรักษาอาการป่วยของจื่อฉี่หลังจากโดนทำร้ายในคดีจึงทำให้เฉินอิงตั้งโรงหมอสตรีและเด็กขึ้นในช่วงแรกไม่มีใครกล้ามารักษา จนกระทั่งมีนางคณิกาที่ชื่อเสี่ยวเจินมารักษาจนหายทำให้มีนางคณิกามากมายมารักษาแต่ชื่อเสียงโรงหมอกับย่ำแย่ลงด้านเฉินอิงกับไม่สนใจยังคงตั้งโรงหมอต่อไปจนสุดท้ายทราบว่า เสี่ยวเจินเคยเป็นอนุในจวนซิงจี้ป๋อเธอได้ทราบความลับของศพหญิงสาวคนแรกที่ตายคืออนุที่โดนซื่อจื่อฆ่าตายแล้วถ่วงน้ำไว้ก่อนโดนขายออกมาจึงทำให้เฉินอิงบอกเรื่องนี้ให้กับเผยสู้ทราบ เผยสู้จึงรายงานให้ฮ่องเต้ทราบทำให้ซื่อจื่อจวนซิงจี้ป๋อโดนปลด ในระหว่างนัดพบพูดคุยกันหลายครั้งเฉินอิงสังเกตเห็นเผยสู้แอบเนียนเก็บผ้าเช็ดหน้าของเธอไปเมื่อเห็นถึงครั้งที่สองจึงบอกเขาว่านางรู้ สร้างความยินดีให้กับเผยสู้เป็นอย่างยิ่งพอพบกันครั้งต่อไปจึงฉวยจังหวะขอผ้าเช็ดหน้าเฉินอิงที่รับปากจะให้เขาเช็ดมืออย่างเปิดเผยก่อนจะเก็บใส่กระเป๋าข้างเอวไม่ยอมคืนซึ่งเฉินอิงก็ไม่ได้ท้วงอะไร ต่อมาเมื่อดื่มชาเผยสู้ได้นำชุดชามาให้เฉินอิงใช้แทนของโรงน้ำชาก่อนจะนำกลับไปเก็บไว้อย่างทนุถนอมทั้งยังคอยกางร่มให้เวลาหิมะตกทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองพัฒนาขึ้น จนสุดท้ายเผยสู้ถึงกับเรียกเฉินอิงว่าอาอิงส่วนเฉินอิงก็เรียกเขาว่าอาสู้แต่เฉินเศร้ากับมักกันท่าเมื่อมีโอกาส แต่สุดท้ายก็ทำอะไรมากนักไม่ได้เพราะทั้งสองพบกันในที่เปิดเผยและไม่มีอะไรเกินเลย ด้านกัวหยวนก็ทราบว่ากัวหวานเป็นคนวางยาจึงกะเอาคืนด้วยการขอให้ไทเฮาพระราชทานสมรสเธอกับเผยสู้เพราะทราบดีว่ากัวหวานเป็นเพื่อนกับเฉินอิงและอยากเอาคืนเฉินอิงที่เหมือนเป็นศัตรูกัน เพราะเฉินอิงเหมือนกับเป็นคนรักของเผยสู้เฉินอิงได้เข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อเสนอแผนงานแห่งชาติเพื่อหาเงินเข้าท้องพระคลังมากมาย เพราะต้องการให้ฮ่องเต้อนุญาตให้ตั้งโรงละครสำหรับนางคณิกาที่ไม่ต้องการขายตัวได้มีที่ไป ซึ่งฮ่องเต้ก็อนุญาตและจะทรงตั้งตารอชมละครที่เฉินอิงเอานิยายเรื่องจนถึงศพสุดท้ายของอาคาธาคริสตี้มาดัดแปลง โดยที่ไม่รู้เลยว่าเผยสู้ได้ขอให้ฮ่องเต้พระราชทานสมรสให้กับเขาและเธอพอฮ่องเต้ตรัสถามเฉินอิงจึงตอบรับสร้างความผิดหวังให้กับกัวหยวนและไทเฮาที่มาขอสมรสพระราชทานเป็นอย่างยิ่งด้วยฮ่องเต้ตอบไทเฮาว่า ไม่อาจให้ขุนนางที่จงรักไร้ทายาทหวังหมิ่นจือเพื่อนนางเอกได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายารัชทายาท ต้องเตรียมตัวแต่งงานทำให้งานล่าสัตว์ฤดูหนาวหวังหมิ่นถีน้องสาวหวังหมิ่นจือ ต้องมาร่วมงานกับเฉินอิงแต่ในระหว่างที่ออกไปขี่ม้าเฉินอิงกับถูกคนลอบยิงธนูทำร้ายเธอสามารถหลบได้ทันและยิงสวนกลับไปจนคนร้ายบาดเจ็บแม้จะจับคนร้ายไม่ได้แต่เฉินอิงก็เดาได้ว่า เป็นฝีมือของกัวหยวนที่ลงจากเขาเป็นคนสั่งการพอเฉินอิงฉุกใจคิดได้ถึงหวังหมิ่นถีที่ตีนเขาจึงรีบลงไปพบสาวใช้ของกัวหยวนกำลังเล่นงานหวังหมิ่นถี แต่อยู่ๆกับมีเด็กสาวแต่งชุดองค์หญิงเข้าช่วยเหลือหวังหมิ่นถีทำให้สาวใช้ไม่กล้าเล่นงานหวังหมิ่นถีอีกแต่ในขณะที่หวังหมิ่นถีอุ้มเด็กสาวกับโดนเด็กสาวลอบสังหารด้วยธนูแขนเสื้อสองทาง ทำให้หวังหมิ่นถีบาดเจ็บเด็กสาวตายโดยที่ถึงเฉินอิงจะสังเกตเห็นถึงความผิดปกติแต่เพราะอยู่ห่างจึงไม่มีคนได้ยินเสียงร้องเตือนของเธอเฉินอิงรีบเข้ามาช่วยเหลือทันทีให้คนรีบตามหมอจากโรงหมอของเธอ รีบนำอุปกรณ์ต่างๆและยาเพนิซิลลินที่หมอหญิงในโรงหมอของเธอคิดค้นช่วยฆ่าเชื้อโรคและผ่าตัดเอาลูกธนูออกมาจนช่วยชีวิตหวังหมิ่นถีไว้ได้แต่เฉินอิงที่สืบคดีเดาได้ว่า ขันทีที่หายตัวไปน่าจะเป็นคนแคระปลอมตัวมา และเป้าหมายที่แท้จริงน่าจะเป็นกัวหยวนเพราะคนร้ายชี้เป้าผิดจากสาวใช้จึงลงมือกับหวังหมิ่นถีแทนเฉินอิงจึงไปเค้นความจริงกับกัวหยวนจึงทราบว่า เมื่อสี่ปีก่อนกัวหยวนเคยได้ยินเสียงคนร้ายสองคนฆ่าเยียนหลิวศพที่สองเธอจึงเดาว่าหนึ่งในนั้นน่าจะเป็นขุนนางหรือเชื้อพระวงศ์ที่มียศสูงและย้ายออกไปจากเมืองหลวงเมื่อสี่ปีเพราะทราบว่ามีคนเห็นเหตุการณ์ ก่อนจะย้ายกลับมาจึงรายงานให้ฮ่องเต้ทราบเพราะอีกฝ่ายน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคังอ๋องเพราะในข้อความที่ถอดรหัสได้มีคำว่าพบกันที่บึงน้ำกัวหวานได้มาพบเฉินอิง เพราะจวนองค์หญิงใหญ่ได้ทำน้ำหอมเลียนแบบเฉินอิงจึงบอกเรื่องลิขสิทธิ์ให้กัวหวานทำให้กัวหวานมีวิธีจัดการน้ำหอมเลียนแบบทั้งเฉินอิงใช้วิธีกระตุ้นจากคำแนะนำของกัวหวาน จนละครได้รับการสนใจและกลายเป็นที่นิยมจนประสบความสำเร็จชุดและการแต่งตัวก็ได้สกุลฮานซื้อลิขสิทธิ์ไปผลิตขายให้กับเหล่าคุณหนูคุณนายทั้งหลายจนทำเงินให้กับทั้งสองฝ่าย ก่อนเฉินอิงจะร่วมขบวนส่งตัวเจ้าสาวของเฉินจิ่นไปจีหนานเฉินเศร้าต้องเดินทางไปตรวจสอบฎีกาจึงได้กลายเป็นผู้นำขบวนส่งตัวเจ้าสาวพอไปถึงจีหนานส่งตัวเจ้าสาวเสร็จ เฉินอิงก็ได้พบเผยสู้ที่มาจัดการเรื่องราวในตระกูลของตนเธอจึงได้ทราบว่าทหารเก่าที่รู้เกี่ยวกับการตายของบิดาและพี่ชายเผยสู้เสียชีวิตไปแล้ว